สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ Rak พาเที่ยวจะพามานะครับนี่ครับร้านเดิมนะครับทรัพย์ทวีพันไม้นะครับ ร้านที่สองนะครับ ติดกับสิริยานยนต์นะครับ ก่อนถึงแมคโครนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับนี่ครับ สนชมพูนะครับ นี่ครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับสนชมพูนะครับโอ้ ราคา150 บาทนะครับ นี่ครับ สนชมพูนะครับ แล้วก็สนบอมนะครับนี่ครับ นี่ครับสนบอมนะครับ จะแหวกให้ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับ สนบอมก็นะครับ250 บาทนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็นี่ครับ แพบารมีด่างนะครับนี่ครับ แพบารมีด่าง ก็250 บาทนะครับ
ช่วยไหม
นี่ครับ ครับ ครับนี่ครับอันนี้สนอะไรครับ
สนฉัตรค่ะสนฉัตร
อ๋อสนฉัตรนะครับ
อ่ะอันนี้สนฉัตรนะคะแต่
หนักนะครับหนัก
ค่ะโตช้าค่ะแต่มันสวยนะคะไว้ประดับบ้าน้
โอ สนฉัตรราคาเท่าไหร่ครับสนฉัตร
ค่ะ 250ค่ะ
250 บาทโอ้หนักครับเดี๋ยวก็
ค่ะ ไม่หนักค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
แล้วก็อ่ะอันนี้สวยค่ะ
นะครับ
สนฉัตรนี่จะเป็นสนบลู
สนบลูนะครับ
ค่ะสนบลู
250 บาทเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะเหมือนกันค่ะสีเขาจะเงินเงินเนาะ
แต่โอ้ข้างล่างยังไม่เงินใช่ไหมครับ
ค่ะ อ่อน
โอ้ โอ้ยังถ้าอ่อนอยู่ยังไม่บลูนะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
สนบลูโอ้สวย
ค่ะสนบลูจะเป็นสีเงิน เงินเงินแต่โตแล้วมันก็จะอู้สวยมากค่ะสว่าง
ครับแล้วก็อันนี้
นั้นแก้วพวงดวงใจค่ะ
แก้วพวงดวงใจนะครับ
ค่ะ
180 บาทเนาะ
ค่ะแก้วพวงดวงใจมีแก้วแคะด้วยนะคะ มีแก้วแคะ
นี่ แก้
ค่ะแก้วแคะ
วแพะ
แก้วแคะ 150
อ๋อแก้วแคระ แก้วแคระนี่อ๋อมันอ๋อมันเล็กกว่า
ค่ะนั้นแก้วพวงดวงใจนี่จะเป็นแก้วแคะดอกเขาจะเต็มเลยนะคะนี่คือดอกของเขาเนาะ
โอ้ 150 บาท
ใช่150 บาท ค่ะ
ครับ
นี่ก็จะเป็นบอนนาญี่ปุ่น
นะครับแล้วก็จะมีนะครับนี่ครับบอนนาญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะบอนนาญี่ปุ่น350ค่ะ
350 บาทนะครับ
ค่ะ350
บอนนาญี่ปุ่น
ค่ะมี2กระถางค่ะ
โอ้สองต้นเลยเนาะ
จับดูนะคะ2ต้นเลย
บอนนาญี่ปุ่นนะครับ
อันนี้ coffee
อันนี้อะไรนะครับ
coffee
coffee นะครับ
ใช่ค่ะ เหมือนถ้วยกาแฟค่ะ
อ๋อ coffee นะครับเหมือนชื่อเหมือนถ้วยกาแฟเลยนะครับ
290
290 บาทนะครับ แล้วข้างบนแล้วครับเจ๊
อันนี้นาคราชค่ะ120 บาท นาคราช
นักคราช
220 120 บาท
120 บาท นี่ครับ แล้วเคราฤาษี อันพวงใหญ่ๆนะครับ
เขาฤาษีอันนี้400ค่ะ
พวงใหญ่ๆนั้น 400ใช่ไหมครับ
อันนี้ 400 ใช่ ฝั่งนี้จะ70 บาท ฝั่งนี้70
นะครับฝั่งนี้ก็จะ 70 บาทนะครับ
ค่ะ ค่ะตุ๊กตาห้อยก็เหมือนกัน
นะครับ มีตุ๊กตาน่ารักน่ารักอยู่นะครับนี่ครับ70 บาทใช่ไหมครับเจ๊โอ้ เรียบไป70 บาทนะครับนี่ครับโอ้ เหมาะแก่การซื้อไปห้อยนะครับ นะครับ แล้วอันนี้นะครับ โอ้อันนี้ก็70 บาทเหมือนกัน
ค่ะ
เหมือนอยู่แถวชายหาดเลยนะครับนี่ครับ <laughs>
เสียไว้ในรถนะ ไม่งั้นล้ม
มันจะมีนี่ครับเหมือนอยู่ในชายหาดเลยครับมีอะไรห้อยตรงเตงครับเนี่ยพวกหอยพวกปูอะไรเนี่ยครับ นี่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีนะครับนกแก้วนะครับโอ้ สวยมาก เหมาะสำหรับประดับ บ้านนะครับประดับกระท่อมนะครับ นะครับโอ้ นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ นะครับแล้วขอเบอร์โทรอีกสักหนึ่งรอบครับ
จ้าเบอร์นะคะ081 ค่ะ
ครับนะครับแม่ค้านะครับ
081 071 6584นะคะ เอาใหม่นะ081 071 6584 ค่ะ
ส่งออนไลน์ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะส่งค่ะ หรือ add เบอร์มาได้เลยนะคะ add ไลน์ขึ้นมาเลย
ส่งทั่วประเทศใช่ไหมครับ
ค่ะทั่วประเทศค่ะส่งได้หมดค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยว
ค่ะ
มันจะมีกล้วยไม้
ค่ะ
เนี่ยผมมาใหม่ใช่ไหมครับเนี่ยกล้วยไม้เนี่ย
กล้วยไม้ อันนี้ก็ใกล้หมดแล้วค่ะมีแค่นั้น
โอ้ เวนด้า โอ้ เวนด้า250นะครับ
เดี๋ยวแม่ค้าไปเอารถก่อนเนาะ
ครับผมครับผมครับไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ เวนด้านะครับ250ครับนะครับดอกไม้สวยๆนะครับกล้วยไม้นะครับ สำหรับกระเช้านี้ไม่ได้ติดป้ายนะครับเลยไม่รู้ว่านะครับกล้วยไม้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็200นะครับ กล้วยไม้นะครับโอ้ นี่ก็เหมือนกันนะครับน่าจะ200นะครับนี่ครับติดป้ายไว้แล้วครับ นี่ครับดอกกล้วยไม้สวยๆนะครับ แต่สีขาวปนชมพูนี่ก็น่าจะ250นะครับ เพราะว่าแวนด้านี่ก็250นะครับ นะครับสำหรับนี่ครับบรรยากาศภายในร้านนะครับ มาอีกครั้งนะครับนี่ครับ นี่ครับ มีเยอะแยะมากมายครับแต่คลิปนี้พามาชม ประมาณนี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ